สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ของวิชาภาษาไทยชั้นป.3 นะคะ ถ้านักเรียน เรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนก็จะ แต่งประโยคง่ายๆได้นะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้ของ บทนี้นะคะ คือการแต่งประโยคนี้ นักเรียนก็จะสามารถ แต่งประโยคเพื่อการสื่อสารได้คือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง และประโยคคำถามนะคะ การแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารนี้ ประโยคก็คือการที่เรานำคำนำมาเรียบเรียงนะคะ ได้ให้มันได้ใจความว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ปลาว่ายน้ำ ข้าวฟ่างรดน้ำต้นไม้ นกกระจาบ ส่วนประกอบของประโยคนะคะ ถ้าจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ จะต้องมีสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือภาคประธาน ประกอบด้วยประธานคือผู้กระทำซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ ภาคแสดงก็คือ ประกอบด้วยกิริยาและกรรม กิริยาก็คือจะเอาส่วนที่แสดงถึงอาการกระทำ ต้องคือคำกิริยานะที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ กรรมก็คือใช้คำนามและคำสรรพนามทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ทีนี้ชนิดของประโยควันนี้นะที่เราจะต้องมาศึกษานะคะ มาเรียนกัน ก็คือ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง และประโยคคำสั่งนะคะ มาดูประโยคบอกเล่าก่อนนะคะ เป็นประโยคที่บอกให้เราทราบว่าใครทำอะไร อย่างเช่น นกบิน นกนี้จะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคหรือเป็นผู้กระทำ บินเป็นกริยา นกบินนี้เป็นประโยคที่ไม่ต้องมีกรรมมารับท้ายก็ได้ความหมายนะคะ กระต่ายแทะหัวผักกาด กระต่าย ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเป็นคำนามนะคะ แทะเป็นกริยา หัวผักกาดเป็นกรรมนะคะ คุณแม่ตากผ้า คุณแม่นี้เป็นประธานนะ ตากเป็นกริยา ผ้าเป็นกรรมค่ะ ต่อไปเป็น ประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธคือเป็นประโยคที่แสดงให้ คัดค้านไม่ตอบรับ นะคะ ส่วนมากแล้วจะ ต้องมีคำที่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในประโยคนะคะ น้องไม่เดิน น้องนี่เป็นประธาน ไม่เป็นคำปฏิเสธนะคะ เดินเป็นกริยาค่ะ ฝนไม่ได้ตก ฝนเป็นประธาน ไม่ได้เป็นคำปฏิเสธ ตกเป็นกริยา นักเรียนมิได้คุยกัน นักเรียนเป็นประธาน มิได้เป็นคำปฏิเสธ คุยกันเป็นกริยา ต่อไปนักเรียนดูนะคะว่าประโยคคำถามเป็นยังไง ประโยคคำถามนี้คือประโยคที่แสดงความสงสัยและต้องการคำตอบ ซึ่งประโยคคำถามนี้มักจะมีคำว่า ใครทำอะไรที่ไหน อย่างไรทำไม ส่วนมากแล้วจะใช้ในชีวิตประจำวันนี้เขาจะลงท้ายด้วยนะคะว่าคำว่าค่ะ ครับ ทำให้ประโยคนั้นดู มีความไพเราะขึ้น มีความสุภาพขึ้น ดูตัวอย่างนะคะ ใครทำแจกันแตก ใครเป็นคำที่แสดงถึงคำถาม ทำแตกเป็นกริยา แจกันเป็นกรรมค่ะ พระสังซ่อนที่ไหน พระสังนี้เป็นประธานนะคะ ซ่อนเป็นกริยา ที่ไหนเป็นคำที่แสดงคำถามนะคะ ทำไมน้องร้องไห้ ทำไมแสดงคำถาม น้องเป็นประธานของประโยคนะคะ ร้องไห้นี้เป็นกริยา ต่อไปเป็นประโยคขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องนี้คือประโยคที่มีใจความเพื่อขอความช่วยเหลือ ขอให้เขาทำอะไรให้ หรือไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งประธานนั้น ซึ่งคำในประธานของประโยคมักจะมี กรุณา โปรด ช่วยอยู่หน้าประโยคเสมอ หรือบางครั้งก็จะมีคำว่าด้วย หน่อยนะ อยู่ที่ท้ายประโยคนะส่วนมากเราก็ใช้ในประโยคขอร้องนี้จะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ควรจะมีคำที่ลงท้ายว่าครับนะคะ เพื่อให้ประโยคไพเราะนะคะ กรุณาหยิบหนังสือให้ผมหน่อยครับ กรุณา เป็นคำที่แสดงถึงการขอร้อง หยิบเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมของประโยคนะคะ โปรดรักษาความสะอาด โปรดนี้คือแสดงการขอร้อง รักษาเป็นกริยา ความสะอาดเป็นกรรม ช่วยแจกแบบฝึกหัดด้วยค่ะ ช่วยนี้เป็นคำที่แสดงการขอร้อง แจกเป็นกริยา แบบฝึกหัดเป็นกรรมนะคะ ต่อไปเป็นประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคือประโยคที่สั่งให้ทำหรือห้ามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่จะใช้คำกริยาหรือคำว่าอย่า ห้าม จง ขึ้นต้นประโยคเสมอ เช่น จงแปรงฟันก่อนนอน จงนี้แสดงคำสั่งนะคะ แปรงเป็นกริยา ฟันเป็นกรรมค่ะ ห้ามจับสัตว์น้ำ ห้ามแสดง ห้ามนี้เป็นคำที่แสดงคำสั่งนะคะ จับเป็นกริยา สัตว์น้ำเป็นกรรม อย่าเล่นไฟ อย่านี้คือคำที่แสดงคำสั่ง เล่นเป็นกริยา ไฟเป็นกรรมค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะสรุปนะคะ เรามาร่วมสรุปความรู้กันของเรื่องประโยคนี้ ก็จะสรุปได้ว่าประโยคบอกเล่า บอกให้ทราบว่าใครทำอะไร ประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ มิได้นะคะ ประโยคคำสั่ง ถามเป็นประโยคที่ถาม ต้องการคำตอบนะคะ ประโยคขอร้องมักมีคำว่าโปรด ช่วย กรุณา ประโยคคำสั่ง คือประโยคที่ต้องการให้ทำตามที่บอกหมดเวลาแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมีคลิปต่อไปอีก ขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบไว้ให้นะคะ จบ